เขาสัญญาว่าเขาจะรักฉันคนเดียว สิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นจริงจากใจใช่หรือไม่ วันนี้เราจะมา random กัน ใครที่เจอ random นี้นั่นหมายถึงว่าคุณอยากรู้ความในใจที่เขาสื่อสารออกมาเนอะมันเป็นคำพูดที่หวานมากๆ ถามว่าคุณมีความสุขไหม คุณก็มีความสุข แต่ถามว่าคุณเชื่อใจไหม คือมันเป็นความสุขมากจนกลัวว่าจะเสียเขาไปนั่นแหละ มันก็เลยอยากรู้ว่าเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆใช่ไหม แล้วเขารักเราจริงๆใช่ไหม คุณชอบที่จะฟัง พอฟังแล้วคุณก็รู้สึกว่ามันจริงใช่ไหม เอ๊ะ เอายังไงกันดีคะ ใครที่เจอ random นี้ด้วยความบังเอิญถือว่าโชคชะตาพามาเพื่อทำให้คุณปลดล็อกความรู้สึกด้านนี้นะคะ เราจะถือว่าคนที่เจอ random นี้ไม่ว่าจะอยู่ราศีใด หัวข้อนี้เป็นของคุณค่ะ แล้วลองมาฟังดูนะคะว่าหัวข้อนี้จะไปเจาะบังเอิญไปชนกับแฟนของคุณที่อยู่ในราศีนั้นหรือเปล่า ยินดีต้อนรับทุกๆราศีทั้ง 12 ราศีทั้ง 12 ลัคนา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ random ในหัวข้อที่ว่าเขาบอกรักเรา เขาบอกคิดถึงเรา สิ่งที่พูดออกมานั้นจริงใช่ไหม และเรามีความสุขมากๆ เราทำให้เรารู้สึกแบบไม่อยากเสียเขาไปเนาะอ่ะ ขอดูกันก่อนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยพลังงานของโชคชะตา1ใบนะคะ แล้วก็ มีราศีนะ ฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มีราศีของเขาที่เป็นความรู้สึกอย่างชัดเจนด้วย นะ ดูซิว่าใน4ใบนี้จะบอกครบทั้งทุกราศีไหม มันจะต้องมีความบังเอิญ มีความซ้ำ มีความซ้อนทับกันเนาะ ปรารถนาให้แฟนของคุณนะเกิดขึ้นในหน้ากระดานนี้นะคะ ก่อนอื่นค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่พลังงานแห่งโลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์นะคะ ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ดูดวงส่วนตัวทักทายกันที่ Line ID master.wasana เนาะ หรือว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปิดการเรียนรู้ Pendulum นะ เป็นเวิร์กช็อปสนุกสนานง่ายๆ กับการพยากรณ์นะ อย่าลืมติดต่อสอบถามมานะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าโชคชะตาอยากจะดึงคุณมาเพราะอะไร โอ้โห เขาบอกว่า เวลาที่คุณโสดน่ะ คุณก็อยากมีความรัก เวลาพอคุณมีความรักแล้วอ่ะ คุณก็ มักจะไม่เป็นตัวของตัวเอง บางทีคุณอาจจะแบบว่า ต้องการให้เขาสื่อสารมากๆ ต้องการนู่นนี่นั่น เพราะคุณกลัวว่าเขาจะไม่รักคุณจริง คือคุณขาดความมั่นใจ เพราะคุณอาจจะอยากโสดมานานก็ได้ หรือว่ารักของคุณผ่านด้วยกันมานานมาก จนกลายเป็นจุดอิ่มตัวหรือเปล่านะคะ โชคชะตาก็เลยอยากจะบอกว่าเอาหน่าความสัมพันธ์ของคุณยังอยู่ด้วยกัน ก็ประคบประหงมมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันก็แล้วกันนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาสื่อสารกันก่อนว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นจริงหรือเปล่า เรายังไม่เปิดราศีเขานะคะ เรายังไม่เปิดนะ จากนี้เป็นต้นไปเป็นไพ่เล่าเรื่องแล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับรู้อาจจะเป็นเรื่องของคุณตลอดทั้งคลิป หรืออาจจะเป็นแค่บางช่วงบางตอนนะคะ บางคนเข้ามาฟังเพื่อความสุขความสบายใจหรือว่างก็มาฟังเนาะ ไม่ว่าจะฟังแบบไหนยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็สิ่งดีๆรับไว้อะไรไม่ใช่เราก็ฟังผ่านๆได้นะ เพราะว่าการพยากรณ์ในหัวข้อเหล่านี้ Random เนี่ยมันเป็นพลังงานใหญ่พลังงานรวมไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะ มาแล้วนะ เขารักเราใช่ไหม สิ่งที่คุณเข้าใจก็ถูกต้องนะ อุ้ยลิ้นกับฟันนะคู่นี้ก็ต้องบอกว่าคุณทั้งคู่มีความต่างกันไม่ใช่ว่าเหมือนกันซะทีเดียวเนาะเราต่างคนต่างถูกเลี้ยงดูมาต่างกันไม่แปลกค่ะแต่ว่าเขาก็รู้สึกดีต่อคุณรู้สึกรักแล้วก็เอ็นดูคุณ ต่อให้คุณเป็นแบบไหนต่อให้เขาเป็นแบบไหนหรอกเขาก็ยังคงรักคุณอยู่ดีนะคะคำตอบคือเป็นไพ่พลังงานของความรักและเขาก็รู้สึกว่าความรักที่เขามีต่อคุณเนี่ยก็เป็นความรักที่คงเส้นคงวานะคะ นี่ไงคงเส้นคงวาแล้วก็มีมาตรฐานความรักก็ไปในทิศทางที่ดีสิ่งที่เขาสื่อสารกับคุณล่ะ สิ่งที่เขาสื่อสารเขาสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการสื่อสารออกมาเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะคุณต้องการด้วย คุณต้องการให้เขาพูดคุณต้องการให้เขาสื่อสารออกมาเป็นเสียงให้คุณได้ยินผ่าน โสตประสาทของคุณนี่แหละผ่านขอให้ไม่ได้ยินน่ะคือมันเป็นความสุขตัวเองรักเขาไหม ตัวเองเบื่อเขาหรือยังตัวเองยังรักเขาอยู่ใช่ไหมตัวเองรักเขาคนเดียวหรือเปล่าคือมันอาจจะเป็นประโยคซ้ำๆแต่คุณก็มีความสุขแต่เขาก็ไม่ว่าอะไรคุณบางทีเขาก็อาจจะบอกออกแนวลูกรำคาญเล็กๆนะ แต่เขาบอกว่าถ้าคุณต้องการคุณชอบ เขาก็ยินดีที่จะพูดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันมาจากความต้องการที่คุณอยากให้เขาพูดอ่ะเขาก็พูดได้เพราะว่า เขาก็ไม่อยากให้คุณงอนไม่อยากให้คุณแบบว่าน้อยอกน้อยใจนะคะเพราะว่าต่อให้เขาพูดกี่ครั้งเนี่ยพื้นฐานในใจของเขาก็คือมาจากความสัมพันธ์เขารักคุณมันตั้งแต่แรกเริ่มและตอนนี้เขาลองมาครองคู่กันเขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิม แต่ที่เขาต้องพูดสื่อสารเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าคุณบังคับเขาเล็กๆในตำแหน่งเนี่ย แบบว่าพูดนะไม่พูดนะน้อยใจคิดมากกังวลใจเสียงเปลี่ยนหน้าหงิกตาแดง น้ำตาไหลสะบัดสะบิ้งสะบัดบ๊อบ พูดก็ได้แต่เขาก็ไม่ได้เหนื่อยที่จะพูดนะคะเพราะว่าพลังงานของเขาก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เขา รัก จะพูดยังไงดีคือ ถามว่ารักมากแค่ไหนเขาก็บอกว่าเขาก็รักเหมือนวันแรกที่เขารักคุณนั่นแหละต่อให้ตอนนี้วันแรกที่เขารู้สึกกับคุณยังไงเป็นไพ่เด็กเนี่ยค่ะเด็กถือถ้วยเนี่ย พอได้รักกันเขาก็เหมือนเดิมพลังงานก็เท่าเดิม มันไม่มีจะบอกมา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 กน้อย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 ไม่ใช่ของเขาเขาก็รักคุณเหมือนวันแรกที่เขารักคุณนั่นแหละ เรามาดูความรู้สึกของคุณบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไง เนี่ยเรามันเป็นอย่างเงี้ย ไม่มั่นใจตัวเองนะคะ กังวลใจ กลัวเขาไม่รักเห็นไหมพลังงานเขาสีทองอร่ามเลยพอมาถามว่าเอาตัวคุณล่ะกลัวเขาไม่รักกังวลใจกลัวเสียเขาไปกลัวเขาไปมีคนอื่นกลับบ้านผิดเวลาก็ กังวลใจเข้าใจแหละเข้าใจเพราะว่าคุณก็อาจจะระแวงระวังความสัมพันธ์แต่เขาก็รักคุณนะสิ่งที่เขาพูดก็ไม่พูดทำนายไม่รู้จะพูดยังไงอะก็รักอะ ก็ไพ่มันพูดแค่เนี้ยก็รักอะก็รักเหมือนวันแรกทุกวันนี้อยู่ด้วยกันก็รัก แล้วคุณอยากให้เขาพูดเขาก็พูด จริงๆแล้วเป็นพลังงานของคุณต่างหากที่หมุนวนเป็นลูกข่างแบบเนี้ยว่าแบบกลัวนู่นกลัวนี่กลัวเสียเขาไปกลัวเขาไม่รักกลัวเขาโกหกกลัวเขาทำแล้วไม่บอกเรามาบอกเราที่หลังกลัวไปหมดเลยนะคะแล้วจะทำยังไงต่อไปกับหัวใจของคุณก็แค่รักกันให้มากๆแค่นั้นเอง เพราะความรักนี่แหละเขาถึงต้องนั่งอธิบายนี่ไง เพื่อให้คุณเข้าใจและเคลียร์เวลาที่เขาไปไหนทำอะไรเขาก็จะต้องแบบว่าก็ต้องบอกคุณแต่บางทีเขาบอกไม่หมดเนี่ยเพราะว่าบางทีเขาก็ มันยากที่จะอธิบายไงก็แค่บอกไปนู้นไปนี้แต่จะให้เขาลงดีเทลลึกๆเนี่ยบางที มันไม่ใช่เรื่องปิดบังอะไรคุณหรอกเพียงแต่ว่าบางทีเขาคุณเข้าใจไหมเวลาคนทำงานอ่ะพอถึงเวลาจะไปนู่นไปนี่แล้วต้องอธิบายสาธยายเหมือนอ่านหนังสือให้ครูฟังเหมือนรายงานให้เจ้านายเงี้ยบางทีเขาก็เบื่อ เขาก็ขี้เกียจเขาก็หงุดหงิดบ้างดังนั้นสิ่งที่เขาก็บอกก็คือเป็นเหตุเป็นผลว่าเดี๋ยวต้องไปนู่นไปนี่นะเขาขอแค่คุณเชื่อใจเขาแค่นั้นเองคือเขาก็ต้องมีสังคมของเขานะแต่ถ้าถามว่าเขารักคุณไหมเขาก็รักคุณเขามีโอกาสนอกใจคุณไหมอะถามให้เลยเนาะกลัวนะกลัวหนาเนาะเขามีโอกาสนอกใจคุณไหมนะคะ โอ้ยจะนอกใจไปไหนล่ะ ไม่หรอกไม่นอกใจเลยนะคะเป็นไพ่แบบว่า อยู่ในโหมดของการเก็บเนื้อเก็บตัวด้านความรู้สึกแต่ถ้าถามว่าไปข้างนอกไปได้ไหมไปได้ สาย entertain ไหมมีความสุขไหมไปมีความสุขก็ได้หรือว่าบทจะอยู่บ้านก็อยู่บ้านแบบเงียบๆเลยก็ได้คือไม่ถ้าถามว่าเรื่องชู้สาวเนี่ยตัวเขาไม่มีเพราะอะไรเขาถึงไม่มีเพราะเขามองว่าถ้าเขาทำแบบนั้นน่ะ พลังงาน คือเขาไม่ทำอ่ะต่อให้เขารู้สึกอยากจะทำเขาก็ไม่ทำนะคะไพ่ใบต่อมาคืออะไร เขากลัวคุณเสียใจมากกว่า เขากลัวคุณเป็นพลังงานของความน้อยอกน้อยใจความเสียใจมากกว่าแล้วถ้าคุณเสียใจมันก็ไม่ดีไงเขามองแล้วว่าเราทั้งคู่ตอนนี้มันเป็นโชคชะตาที่เหมาะสมมันเป็นเหมือนกับว่าโชคชะตาหรือว่าเส้นทางที่ฟ้ามาลิขิตมาแล้วกำหนดมาแล้วทำให้เราต้องครองคู่อยู่ด้วยกันมันก็เลยไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้อง ไปวอกแวกเรื่องนี้เขารู้ตัวดีว่าเวลาที่เขาไปไหนทำอะไรเขาสนุกสนานแค่ไหนเขาก็โฟกัสที่คุณเขารู้ว่าถ้าเขาทำอะไรคุณก็เสียใจ คุณยิ่งขี้งอนอยู่แล้วเขางอนคิดมากกังวลใจสารพัดเลยคุณอะสารพัดเลย ปฏิดปะต่อฝันร้ายก็เอามาตีโพยตีพาย ไปนู่นนะ ทีนี้เราไปดูซิว่าเกณฑ์ราศีอะไรจะผุดขึ้นมาในตอนนี้บ้าง ขอให้เป็นราศีแฟนของคุณนะ เพราะว่าเขารักคุณเหลือเกินค่ะ ราศีอะไร ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎนะคะ โอ้ ขึ้นมาแล้วนะ มีน พิจิก กรกฎ แล้วก็ เหลืออีก3ราศีเท่านั้นนะ มีราศีมีนที่เห็นในเนี้ยนะ แล้วใครก็ที่ดูอยู่นะ แฟนคุณราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎรักคุณค่ะ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ก็รักคุณเช่นเดียวกันค่ะ เห็นอยู่แค่นี้ เห็นอยู่แค่นี้นะคะ แสดงว่าพอทุกคนน่ะเข้ามาแล้วต้องลุ้น ว่า พลังงานนี้เป็นของแฟนในความในใจของแฟนคุณที่อยู่ใน6ราศีนี้นะคะ เดี๋ยวเราเชื่อมโยงนักษัตรให้บางคนไม่รู้ราศีเนาะรู้นักษัตรนะคะ เด็กๆน้องๆที่ดู Random เนี้ยบางทีเขาจะรู้แต่นักษัตรเนาะ นักษัตรก็จะเป็นคนที่เกิดในนักษัตรปีขานนะคะ ปีเถาะนะ แล้วก็ปีชวด แล้วก็ปีกุลค่ะ มีแค่นี้แล้ว เราต้องจบแค่นี้ เพราะว่าราศีและนักษัตรขึ้นมาให้แค่นี้ จะบอกครอบจักรวาลไม่ได้ ก็จำเพาะเจาะจงมาแค่นี้ โชคชะตาดึงดูดให้รู้ว่าคนกลุ่มนี้เขารักคุณเหลือเกินค่ะ เป็นพลังงานความรักที่ดีด้วย ถ้าใครถูกอกถูกใจแล้วลุ้นแล้วแบบโอ๊ยโป๊ะเชะ หันไปหอมแก้มแฟนเลยค่ะ ราศีตรงหอมแก้มเขาเลยค่ะ ที่รักค่ะ ต่อไปนี้จะไม่แบบคิดเองเออเองแล้วนะ รักตัวนะ จุ๊บจุ๊บนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน ใครถูกอกถูกใจ Random นี้มีพลังงานบวกฟูฟ่องหัวใจพองโตนะคะ แบ่งปันได้ค่ะ ดูคำอธิบายใต้คลิปนี้มีช่องทางการแบ่งปันค่าครู หรือว่าจะกดปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือจะแชร์ออกไปเป็นพลังงานแห่งรัก เป็นมิติแห่งรัก กระจายความสุขไปนะคะ แชร์ไปได้เลย วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า